เดี๋ยวตอนมากวางน้ำพี่น้องค่ำเนี่ย มอบให้ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับทาทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินนะครับ อ่า ตำ ตำกุ้งฝอยใส่มะกอกพี่น้องกุ้งเต้นมาเท่านั้นล่ะอันนี้กุ้งที่มาจากเพิ่นตลาดลาวนะพี่น้องเอามาจากกาฬสินธุ์ครับ กุ้งที่แบบในหนองสาบ้านนะครับที่เพิ่นดูดปลาแล้วเขาเจ้าเก็บมากจริงมีแต่ตัวเป่งๆตัวขาวๆงามเลยพี่น้องนะ นี่มะกอกไอ้ ผักกะเดาผักกาดหินบักแตง อันนี้ครับพี่น้องผมลวกมาเลย ดอกแค่เอาแค่ดอกแค่ปลา มันปลาเดี๋ยวก็เอาขนมายุ่งเทพหมดแล้วนี่ ผักกาดดอกมาจวดกันเลยพี่น้องมาตำกุ้ง ขออนุญาตจวดจังหน่อยแกนข้าว <laughs> อืม นิดเดียว ดีดงดง มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน ข้าวจิบข้าวห่อนๆเลยมาแซ่บๆกันครับ พี่น้องเอ้ย นี่เรากุ้งที่มันเจ็บได้เอาสวิงไปสอนเวลาหน้ามันจะบกนะ ก็จะไปดูดปลานะพี่น้อง ในหนองสาเขา อืม คำใหญ่ๆใส่มันอก นี่พี่น้อง ตำจังหน่อยพี่บ่ให้มันแหลกมากเลยพี่น้องตำพอให้มัน พอให้มันไอ้หนวดแหลมๆมัน ไอ้อันจังหน่อย โง่หลายใหญ่ครับ หอม ใช่ครับอากาศ อันนี้ก็ถือว่าบ่หินมากมายนะพี่น้อง กันผักกาดหินของแท้บ้านเฮาอะ ต้นน้อยๆน้ำพออยู่ กินเข้าไปพอไหมเออ ต้นเหียนๆ โอ้เขา ก็ส่งเหนียวแท้ มาพี่น้อง คำใหญ่ๆ อุ้ยคำใหญ่ๆเลย ดอกแค่ป่า ตอนนี้เพิ่นเข้ามายุ่งเทพเบิดแล้วใส่เพียงหน่วยนะ หมักโดดลูกโดดอืม เอาพี่น้องตำกุ้งตำกุ้ง แซ่บเลยครับพี่น้องแซ่บเลย เลยจวดจังหน่อยครับอยู่ มีพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มา ว่า ก็กินมุ่มมากกว่าเก่าแท้ ให้กลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะของทาทา กินแบบมีมารยาทบ้าง ผมจะลองเฮ็ดคอนเทนต์แบบสุดลวดไหมพี่น้อง <laughs> อยากทำคอนเทนต์แบบบูมมามสักหน่อยถ้า ไม่ได้ว่าแบบจะทำประชดเลยนะครับอยาก เปลี่ยนมั่งอ่ะ <laughs> ถ้ายังไงก็ ไม่ถูกใจพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อืม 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 นอดแดงๆจริงๆไม่ต้องห่วง ไม่ต้องถาม <laughs> พี่น้องเอ้ย พี่ดอกแค่มันเสียบ คุยใช้กันเลย อืม กรอบ พี่น้องตำกุ้ง คุยเอาตอนมากอกน้ำพี่น้องค่ำเนี่ย มอบให้ เอฟ ซี ทุกท่าน แซ่บมะกอกนา โอ้ นี่มะกอกหน่อยหนึ่งพี่น้อง มะกอกบ้านๆเด้อ ขม โอ้ลืมแนะนำอันนี้แก้วบองพี่น้อง ปลาร้าสับ มาจากอุดร เนาะ อืมจำแต่แก้วบองเข้ากันดูพี่น้อง คุยใส่กันเลย ปลาร้าสับอันนี้ ไปยามใดผมต้องเอามาตลอด จากอุดร อำเภอกุดจับ บ้านเมียผมบ้านแม่ของแพ้ครับ เขาเจ้าเฮ็ดแบบ ไปสั่งเขาจังเฮ็ดเด้อมันว่าเฮ็ดขายแบบ อืมก็ทา โอเค ไปหาอยู่ต่างจังหวัดมีบ่เนาะเนี่ย เขาขนมากรุงเทพบ่ล่ะ <laughs> จำยากไปหน่อย คุยกับแก้วบอง เอ้ยกับ แก้วบองแล้วก็คุยเลย ตำกุ้ง คำเนี้ยเด้อ อืม โอเค ให้เอา การหิม ครับ ขอโทษพี่น้อง คือบาวเฒ่าละบานเนาะ ธรรมดา การกินเผ็ด มันก็ต้องมี แบบเล่อแบบ แต่เราก็บ่ว่าว่า มีขี้มูกอย่างนั้น <laughs> นั่นก็ถึงหมายความหมายจังกับเขาเล่าน่ะ เรื่องคนเพิ่นน่ะ แม่นบ่พี่น้องมันเป็นฉากของคนเนาะมันเผ็ดมันก็ต้องออกมา อันนี้บ่แม่นเว้าสกปรก เผ็ดเนาะมันต้องมีเหงื่อมี ร่างกายเรา มันถือกระตุ้น มันก็ต้องมีเหงื่อมีหยัง ออกมา สรุปสรุปทั้งหลายทั้งมวลแซ่บ แม่นบ่ครับ กันบ่อยากให้มีเหงื่อมีน้ำมูกหยังก็กินในห้องแอร์เท่านั้น อืมมันก็แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ตำกุ้ง อืมของเบิดติ๊บเหรอ โอ้แซ่บ สดเดียว ป้า อิ่มเขา มาอยากค้ำพี่น้อง จวดให้พี่น้องยังบ้าง พี่ อืม อืมแจ่ม อ่ะพี่น้องโอเคครับ มาขาดอยู่ โอ้ยฮะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกครับทุกการติดตามพี่น้อง ไปแล้ว โอ้แซ่บ